สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ส่วนของ Auto Hallow Scythe นะครับผม Auto Hallow Scythe นะครับจะเป็นการแบบสุ่มนะครับ โดยใช้ bone ในการสุ่มนะครับ ทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะกดใช้กันเลยนะครับ คือถ้ามันสุ่มแล้วมันไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะใช้จน bone จนหมดเลยนะครับผม แล้ววิธีการได้ bone เนี่ยนะครับ มันก็จะได้จากการ auto farm เนาะนะครับ กดไปเลยนะ มันก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ครับผมนะเห็นไหมครับ ก็มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันสุ่มแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยแสดงว่าอ่าเรียกว่าอะไร bone เราหมดนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ผมจะลอง auto farm ให้ดูนะครับ ทุกคนครับ มันก็จะเห็นไหมครับ bone ผมเหลือแค่ห้าสิบแล้วนะครับ ทุกคนครับ ก็คือว่าเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยแล้วก็กดกดเปิดสุ่มอันนี้ไปเลยนะครับเนี่ยกดเปิดสุ่มไว้นะครับ เห็นไหมฮะ คือสามารถกดเปิดค้างไว้ทั้งสองอันได้เลยนะครับผม คือถ้าเราได้มันเรียกว่าอะไรนะ Hallow Incense เนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถเอาไว้เปิดห้องบอสได้นะครับผม หรือว่าใครที่ใช้ Auto Hallow Scythe แบบ Hop เนี่ยนะครับ สามารถนะครับไปที่ Discord นะครับ แล้วไปที่ห้อง config นะครับผม ห้อง config นะครับ อ่า มันจะมีแบบนี้ใช่ไหม ด้านล่างสุดนะครับ มันก็จะมี Halloween Update ก็คือจะเป็นฟาร์ม Hallow Scythe นะครับผม ก็คือ step เดิมเลยนะครับ ทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือไปที่ สนาม X Auto Execute แล้วก็สร้างไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ ไปดูคลิปสอนราคาหัวนะครับ อันเก่ามีสอนนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็ก๊อปสคริปต์มา แล้วก็เอาไปใส่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้มาแล้วก็ไฟล์ save นะครับ แล้วก็ออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับ หรือว่าจะมีแล้วก็ไปที่คำว่า rejoin ก็ได้นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผม คือถ้ามันสุ่มได้เนี่ยนะครับ มันก็จะสุ่มเสร็จเนาะ คุณก็ดูพยายามพยายามดูไปด้วยเห็นป่ะมันกดซื้อให้ auto อันนี้ผมได้ fragment นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Halloween Update อัปเดต สิบหก เข้ามานะครับ ก็สามารถใช้ Auto Hallow Scythe ได้นะครับ Auto Size Hallow Scythe Off เนี่ย มันก็จะเป็นการไปหาบอสนะครับผม แบบเซิร์ฟไหนมีบอสนะครับ มันก็จะไปตีนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่มีก็คือว่ามันก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบอสเนาะนะครับผม หรือว่าเพื่อความปลอดภัยผมแนะนำให้ใช้ Auto Hallow Scythe แบบอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี คนเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนโปรซีนอนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ